ภาคอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหนมากที่สุด
ผมว่าโคราชครับ
โคราชทำไมอ่ะ
เพราะว่าประชากรน่าจะเยอะสุดนะครับ
ประชากรน่าจะเยอะอ่า
กับพื้นที่
อ่าพื้นที่ด้วย
จังหวัดเนี่ย
อ่าก็ถูกเช่นเดียวกันครับ โคราชแล้วก็ขอนแก่นสองจังหวัดเนี้ย รวมกัน ก็คือมีมูลค่าภาคอุตสาหกรรมก็เกินครึ่งของภาคอีสานเช่นเดียวกัน <laughs> เรียกว่าเริ่มมีการกระจุกตัวเนาะแนวโน้มคน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าแหมทำไม เรากระจุกกันแบบนี้หรือว่าเมืองมันเจริญมันควรจะกระจายความเจริญเติบโตหรือว่ากระจายความมั่งคั่งใช่ไหมครับ อันนี้ยังซอฟครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว อ่ะ จี ดี พี ประเทศไทยเราประมาณเท่าไหร่พอจะจำได้ไหม
เอ่อสิบหกล้านล้านหรือเปล่าครับ
สิบหกล้านล้านเนาะประมาณสิบกว่าล้านล้านอ่าอ่าเรามีประมาณอยู่สิบกว่าล้านล้านเนี่ย ที่ น่าสนใจก็คือ ประมาณคือเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเป็น